สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน เกม Minecraft เกม Minecraft นะครับ วันนี้เราก็จะมา ให้ชมบ้านนะครับ
มันสวยไหมล่ะ
บ้านที่ไม่ได้เรื่องนะครับ
สวยกันที่ไหนล่ะ
ผมสร้างเองกับมือ
สร้างเอง
แล้วก็อยู่กับน้องนะครับ น้องอยู่ไหนก็ไม่รู้ ฮะ
ใครกล้าท้ากันเปิดเซิร์ฟอะ
น้องอยู่ข้างนอกหรือข้างในวะ
ออกไป
ไอ้ห่ากูก็ไม่รู้นะครับ
อยู่ในนั้นไป
ฮะ อ๋อ มันบอกนะครับว่ามันอยู่ในร้านนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ไปแป๊บ อันนี้นะครับก็เป็นห้องอาหาร อันนี้ก็เป็นห้องรับแขก อันนี้ก็เป็นส่วนนอกนะครับ ม้าน้องผมนะครับ นี่นะครับ
อย่ายุ่งกับม้า
CAT นะครับแคทแมวเหมียวนะครับเมียวเมียวเมียว
ม้าตายพี่ภูตายด้วย
มันกล้าพูดเลยนะครับว่าถ้าม้ามันตายนะครับ ผมก็ตายตามนะครับผม นี่คือสวนหย่อม เอ้ย ไม่ใช่ สวนไผ่ของมัน
ห้ามยุ่งกับสวนหย่อม
นี่นะครับ น้องผมนี่ ถีบผมเกือบตายนะ
ไม่กลัวเว้ย
เฮ้ย เจอไข่โดนะครับ โดโด โอ้โหยรวยเลย ปลาไข่เล่นจอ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 ไม่ออกสักกระตัว
เชียร์อยู่ไหน
เอาไปไอ้ทิ้งผิดอัน โทษนะครับ โทษ โทษจริงๆเลย ไข่8ลูก นี่นะครับ บ้านของผม
นะตอนนี้หนูแกล้งพี่ภูได้นะ พี่ภูอย่าลืมสิว่าพี่ภูอยู่ไม่ได้โอ
อันนี้ก็น้องผมสร้างนะครับสวนหย่อม
ไป
อันนี้
ห้ามเข้าไปในสวนหย่อมเข้าได้20มรกต ห้ามเข้าบ้าน
บ้านน้องผมนะครับ
20 มรกต
มีหมา
ห้ามเข้าบ้านเข้าตาย หมายถึง20เอเมอรัลด์
1 2 3 4 5 ตัวนะครับ
อย่าเข้าบ้าน
5 ตัว
มันสามารถกัดกูได้นะคะ
อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะครับผม ห้องเอ็นช้างไม่ได้เรื่อง
บ้านที่ยังไม่เสร็จ
ไอ้ตรงนี้นะครับ นี่เราจะปลูกเป็นต้นผลวาร์ปนะครับ จะสามารถกินแล้ววาร์ปได้
โอ้ยเขารู้ก่อนที่พูดกันแล้วมั้งน่ะ ต้องแนะนำสิต้องแนะนำ
อันนี้ก็กุหลาบหน้าบ้าน น่ารำคาญ น่ารำคาญ ในนี้เราก็มีผลวาร์ปให้ด้วยนะครับ 64 แบ่งกันคนละ 32 ครับ แบ่งให้น้องหน่อย เผื่อมันอยากจะกิน เพื่อความอร่อย มันคงไม่อยากได้มั้ง
มันคืออะไร
นี่นะครับผลวาร์ป ผลวาร์ปนะครับ ดูนะครับ ผมกินนะครับ อ้าววาร์ปขึ้นมาชั้น2เฉยเบย
โอ้ย
สุดยอดนะครับอ้าวกินอีกรอบ ไม่วาร์ปขึ้นหลังคาเลยล่ะครับ อ้าว ออกมานอกบ้านเฉยเบย อันนี้ก็เป็นจุดแรกของนะครับจุดแรกของ
หวังว่า
ก็มี emerald
จุดแรกของที่จริงไม่จำเป็นต้องให้เขาดูนะ
อันนี้ก็มีอีก
เพราะจุดแรกของมันเป็นจุดที่ธรรมดาแล้วก็กลับ
เยอะแยะ แล้วก็ไม้
ไม่มีอะไรจะตัดหรอวะ ตัดคลิป
โอ้
จะมีโทนของตัวเองไหม
เงียบๆนะครับ
ฮะ ไม่ ไม่มีอ่ะ ขนาดพี่ พูดยังกับว่าพี่มีในรถก็มีไง
แป๊บหนึ่งนะครับอุ้ย
พี่ก็ใส่
นี่ก็เป็นที่ไอ้นั่นนะครับที่ร้านของผมนะครับ ในเซิร์ฟนี้เราก็จะขายเป็นเอ้ย <coughs> แล้ว
ขายของชำก็พูดไปสิ
เราก็จะโอ้ มันล่อไปหมดเลยหมาผม
พี่ภูของมาเสกออกมาเลย ของที่จะขายเสกมาเลย
อย่าเพิ่งเชียร์ มันล่อไปหมดเลยนะครับหมาของผมเหลือแต่แมวกับวัวหนึ่งตัวมาได้ยังไง ผมก็บอรู้ แต่ไปก่อนไปไหนบอรู้ ไปยับเปียบ เอ้าถอยหลังอีก นอกแต่
พี่ภู สั่งของหน่อยสั่งของ
สั่งอะไรดีครับ
เดี๋ยวเอามรกตไปให้
มีคนสั่งของนะครับรอแป๊บหนึ่ง ถ้ามีเสียงใครลากอะไรบึ้นบึ้นบึ้นก็ขออภัยด้วยนะครับพี่ของผมเอง ตอนนี้อยู่กับพี่กับน้องแล้วก็พี่ของน้องนะครับผม
ขอหมาอีกสองตัว
ไม่มีหมาครับหมาหมด
เสก
หมาสองตัวใช่ไหมครับ ด็อกสองตัวใช่ไหมครับคุณด็อกสองตัว นี่ผมเพิ่งรู้ชาตินี้เนี่ยว่ามันเพิ่งมีแบล ไว้เอ้ย แบลไว้
เรารู้กันมาเป็นล้านชาติแล้วพี่ภูเพิ่งจะรู้
นี่นะครับชื่อ
รู้ว่ามันมีหมา
แบไว้แบไว้
รู้ว่ามันมีแบร์
เชียร์มาเร็ว นี่ครับ อุ้ย มาเร็วครับผมขายหมาครับ เอเมโลไม่ต้องครับหมาฟรีครับหมาฟรี
เอาหมาฟรีมาสัก
กูค่ะ
10 ตัว น่าจะขายได้
10ตัวใช่ไหมครับ10ตัว10ตัวไม่ฟรีนะครับ10ตัวไม่ฟรีร้อยเอเมโล
ขอ 5ตัวได้ไหม
5ตัวเหรอครับได้ครับ
5ตัวกี่บาท
เอาในไหนดีครับเอาในบ้านเลยไหมครับ
ไว้ที่ในบ้านเล็ก
โอเคครับ
5ตัว 20มรกต
เดี๋ยวไปครับ
5ตัวห้ามทำอย่างอื่น
1
ล่ามโซ่ไว้ด้วย
2 3 4 5ไม่ล่ามได้ไหมครับ
ล่ามโซ่ไว้ ต้องล่าม
น่ารำคาญมากๆเลยครับ
แล้วน้องแกโหดมากโหดกว่าพี่
น้องโหดกว่าพี่อีก
ทำอย่างไร
อยู่สปินบินลอยลอยไปบินลอยลอย เอ้ย อยู่เฉยๆเป็นไหมเนี่ย เอา เอา เอา
จะหาว่าหนูโหดกว่าหนูก็ไม่ผิด
ไหนวะหมาตัวไหนบ้างวะ โอ้โหเยอะแยะไปหมด
ห้ามตั้งชื่อหมา
ถ้าเกิดผู้พูดอะไรไม่เข้าหูเชียร์ พี่ว่าพี่ขอให้ครูตัดคลิปสักระยะ
ตาย
แล้วก็จัดการให้จบ
ขอบคุณที่อุทิศส่วนกุศลให้ภูนะ
ตัดคลิปไปก่อนแล้ว
ไอ้มึงไม่ต้องมา เอ้าเข้าไปเข้าไปจิ้วจิ้ว ไอ้ มาขายตายหมด
ครูพยายามให้เชียร์โมโหหลังตั้งชื่อหมา
เฮ้ยมึงไปก็ไปสิ
ฆ่าหมาหนูเหรอ
เริ่มเกิดอาการนะครับเริ่มเกิดอาการ
มันไม่อยู่อุ้ยมันมาแล้วบินบินบิน
ใครแว้นกันวะ
บิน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 
ชดใช้มา
กี่ตัว
แล้วดูสิว่ามันหายไปกี่ตัว
เริ่มเกิดอาการครับโอเคแต่ถ้าเกิดครูแรกด้วยหมาหลายตัวอาจจะ
ก็ไม่กี่ตัวเอง พอ
ไม่โกรธก็ได้
น่าจะพอใจ พอใจไหมหมาหลายตัวเนี่ย
ไม่
เอากี่ตัว
แค่ นั้น
ต้องการหมาตัวเดิม
หมาตัวเดียว
หมาหนูอีก5ตัวที่หนูสั่งไว้
เอ้าอีก5ตัว1 2 3 4 5โอเคอยู่ในบ้านหลังใหญ่เด้อ
แล้วก็ขอ ช่วยสร้างบ้านให้น้องหมาหนูหน่อย
โอ้โห
ขอร้อง
ไม่
ได้หนูสร้างเองก็ได้
โอ้
ไม่แคร์
ครั้งนี้เหมือนจะไม่โกรธ โอเค ครั้งนี้ครูจัดการได้อยู่บัด
ดีขึ้นเยอะ
แต่ครั้งหน้าไม่แน่
ข้างหน้าอยู่ไม่ได้หรอก
ครั้งหน้าอาจจะเละเทะ
ค่ะ
น้องผมโมโหง่ายมากๆน้องผมโมโหง่ายมากๆน้องผมโมโหง่ายมากๆเงียบๆไปนะครับเดี๋ยวผมตาย โอเคไหมครับ
อะไรให้กล้องดู พูดดี
โอเคนะครับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่ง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 
ไม่บอกให้กดไลค์กดแชร์หน่อย แต่ว่าเขาจะดูอย่างเดียว
ผมลืมแนะนำตัวไปครับ ไอ้ห่าเพิ่งจะมาแนะนำตัวตอนนี้โอเคครับผมชื่อภูตะวันนะครับน้องสาวผมชื่อเชียร์นะครับผม โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมไปซื้อตะไคร้มาด้วยนะครับไว้สับตะไคร้โอเคไหมครับบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe